ผมไปที่พม่าเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความหมายคือว่าถ้าแผ่นดินไหวระดับนี้ที่มีความรุนแรงเกิดในประเทศไทย เราก็หลีกเลี่ยงความเสียหายแบบนี้ไม่ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตรงประเด็นเที่ยงวันช่วงเวลาของความ Active วันนี้อยู่กับผมรุ่งโรจน์สมบุญเก่านะครับคุณผู้ชมครับเป็นเวลากว่า 2 เดือนแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์ตึกอาคารก่อสร้างสตง.ถล่มที่มีมูลค่านะครับในการก่อสร้างจำนวนกว่า 2,000 ล้านบาทนะครับที่ถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาแน่นอนครับนอกจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นจะมีผู้ที่เสียชีวิตมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับเรื่องนี้ก็ยังตามมาด้วยคำถามนะครับว่าใครกันบ้างที่ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบและการสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์ที่มีการก่อสร้างในลักษณะของตึกสตง.แบบนี้จุดผิดพลาดการคอร์รัปชันมันไปอยู่ที่ตรงไหนเรื่องนี้เวลานี้มีการสอบสวนกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ คุณผู้ชมครับแม้จะมีการดำเนินคดีและออกหมายจับบางส่วนไปแล้วนะครับอย่างเช่นคดีนอมินีถือหุ้นแทนคนต่างด้าวปัญหาตรวจรับงานเมื่อพบวัสดุไม่ได้มาตรฐานการปลอมลายเซ็นและการแก้แบบ ล่าสุดครับคุณผู้ชมกับกรณีหัวประมูลที่พบข้อมูลว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐถูกกล่าวโทษด้วยจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะอยู่ที่70 คนด้วยกันทั้งผู้บริหารองค์กรอิสระคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบควบคุมงานและวินิจฉัยปัญหาว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐแต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับยังไม่มีกรณีไหนที่เดินไปจนถึงจุดสิ้นสุดที่จะสรุปได้ว่าใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นบ้างครับคุณผู้ชมครับเหตุแผ่นดินไหวสามารถเกิดขึ้นได้อีกนะครับแต่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่รุนแรงแค่ไหนไปเกิดที่บริเวณจุดไหนเรื่องนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่าทีมของ The Active ครับได้ลงพื้นที่ไปสำรวจรอยเลื่อนสกายในเมืองบันดาเลนะครับประเทศเมียนมากับรองศาสตราจารย์สุทธิศักดิ์สรลำครับวิศวกรปฐพีและฐานรากร่วมกับวิศวกรของทางเมียนมาครับชวนไปย้อนดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับกับการรับมือของเมียนมารวมไปถึงข้อค้นพบที่เกิดขึ้นของทีมวิศวกรที่เมียนมาว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเกิดเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายกันอีกแบบนี้ในประเทศไทยเองจะมีการเตรียมรับมือสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
นี่คือแม่น้ำอิราวดี ยาวเลย ด้านนี้คือสกายที่เราอยู่นี่คือสกายฮิล นะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นจะเห็น เมืองมันดาเลย์มีตึกสูงอยู่ From epicenter to Mandalay City maybe like how many kilometer 30 40
More than that. More than that, yeah.
More than that. More than that.
More than that.
นี่เห็นไหม เนี่ยแม้กระทั่ง เราสามารถเรียนรู้จาก สิ่งที่เป็นซากปรักหักพังได้นะ รางรถไฟ สมัยโบราณถูกเอามาใช้เป็นเหล็ก เพื่องานก่อสร้าง นะ แม้กระทั่งสิ่งที่พังไปแล้วเราก็ยังเรียนรู้ได้ เราเห็นเจดีย์อายุหลายร้อยปีพังเมืองนะโบราณนะฮะที่อาจจะมีอายุ 400-500 ปีพัง 700-800 ปีพังก็บอกถึงเรื่องว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติการอยู่รอดจากธรรมชาติก็คือเราจะต้องปรับตัวให้ที่อยู่อาศัยให้โครงสร้างอาคารต่างๆของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงสอดคล้องกับแผ่นดินไหวในพื้นที่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดดูถนนเนี่ยคือตรงนี้คือรอยเลื่อนเลย
Mm.
Original ไหม Here
Yeah.
Here and then move 3, yeah? About 3 meter 10 feet
Can be, yeah.
10 feet. โอ้ So this house is so unlucky eh?
Yeah.
So four line pass through his house. คืออันนี้คือรอยเลื่อนวิ่งผ่านบ้านเลยผ่าไปตรงกลางบ้านนะครับซึ่งอย่างเงี้ยออกแบบให้ดียังไงปกติบ้านที่มันเบาเป็นบ้านไม้เนี่ยจะ รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้พูดถึงการสั่นสะเทือนอย่างเดียวละ มันพูดถึงเรื่องการเคลื่อนของแผ่นดินซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย เรามักจะหลีกเลี่ยงนะครับไม่สร้างอะไรอยู่บนตรงนี้แต่ก็ไม่มีทางรู้หรอกนะครับก็แตกทะลุยาวกลางไปเลย Oh, only one column be built that one นะ But the other Second World War. Ministry of Construction หรือกระทรวงก่อสร้างเนี่ยเขาได้ประเมินแล้ว นะฮะว่าไอตัวตอม่อตัวไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ นะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยเขากำลังจะเอาเรือมายกไอตัวที่มันขวางลำน้ำเอาไว้เนี่ยนะฮะออก นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะปรับปรุงสะพานเนี่ยก็ใช้ทั้งเรื่องรถแล้วก็เรื่องของรถไฟด้วยนะครับก็สำคัญ
We have
ผมไปที่พม่าเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือปรากฏการณ์ ที่เป็นไปตามธรรมชาติเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความหมายคือว่าถ้าแผ่นดินไหวระดับนี้หรือว่าที่มีความรุนแรง นะเกิดในประเทศไทยเราก็หลีกเลี่ยงความเสียหายแบบนี้ไม่ได้ นะครับ แล้วที่เราเดินมาเนี่ยตึกใหม่ๆดูไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่บางทีดูไม่มีอะไรแต่ว่า พอไปดูใกล้ๆก็จะเห็นปัญหาเนี่ย ตึกที่เราเห็นแบบเนี้ยแล้วก็ยังไม่มีการรื้อเนี่ยแสดงว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาอาจจะเช็คแล้วล่ะว่าหนึ่งคือไม่มี ผู้ติดค้าง ที่เป็นผู้รอดชีวิต สองคือไม่มีผู้ที่เสียชีวิตข้างใน
You can see the big cover. Here is small cover.
พอปูนหลุดออกมาเนี่ยก็เห็นเลยว่ามันมี ความผิดพลาดตั้งแต่การก่อสร้าง
อืม
เหล็กในเอียงไปด้านเดียว ทางด้านซ้าย ด้านขวามีแต่ปูน ก็อาจจะวางแนวของฐานรากกับเสาผิดตั้งแต่แรกแต่ว่าพยายามดัดให้เสาเนี่ยมันมาตำแหน่งเดิมตามแบบแต่ฐานรากอาจจะบิดไปแล้วก็เมื่อกี้นี้สำหรับเสานั้นเนี่ยอันนั้นก็ขาดสมบูรณ์เลยการมัดเหล็ก
อืม
เขาเรียกเหล็กสเตอร์บลับนะ ไม่ได้มีการฮุกเข้าไป
อืมใช่
แต่ถ้าตามทฤษฎีต้องฮุกมากกว่านั้นอีก135องศาสุดท้ายเราเห็นเป็นเสาเหมือนกันแต่ข้างในเนี่ยไม่รู้หรอกจนกระทั่งแรงกระทำแบบอย่างเงี้ยมาแล้วมันก็จะเกิดปรากฏให้เห็นการให้น้ำหนักในเรื่องของความปลอดภัยกับ ผู้ออกแบบกับวิศวกรคุมงานกับวิศวกรผู้ก่อสร้างเนี่ยสำคัญมาก
And also I will give
เมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะครับ สาขาต่างๆของทางวิศวกรรมสถานของเขานะฮะถ้าพูดง่ายๆนะฮะก็จะตั้งขึ้นมาเป็นคลินิกช่างเพื่อช่วยเหลือประชาชนเนื่องจากว่ามีการเตรียมพร้อมมาก่อนดังนั้นที่ผมเข้าไปสัมผัสเนี่ยก็ทำงานอย่างเป็นระบบมากนะครับมีทั้งรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนซึ่งมาต่อแถวไปหมดเลยนะฮะ มีทั้งรับวอลันเทียที่เป็นทั้งวิศวกรและนักศึกษาวิศวกรรมโยธาเนี่ยเข้ามาช่วยเป็นจุดศูนย์กลางของความช่วยเหลือในงานช่าง แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเรารับรู้มีการแจ้งเตือนแต่ว่าตึกถล่ม เราก็ตายอยู่ดีถูกไหมครับ นะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐจะต้องทำก็คือนั้นอันที่หนึ่งต้องให้ความสำคัญกับการสำรวจ แหล่งกำเนิดแผ่นดินไหว นะครับ อันที่สองที่สำคัญใหญ่ๆก็คือ นะฮะ การ ให้อาคารเก่าเนี่ย นะครับมีการเสริมความแข็งแรงให้แข็งแรงขึ้น นะครับโดยเริ่มจากอาคารของรัฐ อาคารของรัฐอาคารสาธารณะ นะครับจะต้องมีการ evaluate หรือประเมิน ว่ามีความปลอดภัยต่อแผ่นดินไหวที่หนักหรือไม่สิ่งที่เรากำลังจะเผชิญในอนาคตซึ่งไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เนี่ย แต่ ยืนยันครับว่ามันจะหนักกว่านี้ มันมีโอกาสที่จะหนักกว่านี้ได้นะครับ แต่เราสามารถทำให้ความหนักของเขาเนี่ยมันกระทบกับเราได้น้อยลง ก็อยู่ที่เราเตรียมตัว
การศึกษาเฝ้าระวังในลักษณะแบบที่ได้มีการไปสำรวจไปศึกษาข้อมูลจากที่เมียนมาในรายงานเมื่อสักครู่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการศึกษาเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับมือเอาไว้นะครับแต่ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยในบ้านเราจะเป็นอย่างไรบ้างคงต้องคุยเพิ่มเติมกับคุณนิตยากิรติเสริมสินนะครับในวันนี้ว่าจริงๆแล้วรอยเลื่อนที่ยังมีพลังอยู่ในประเทศไทยที่บอกว่ามีอยู่หลายแห่งเนี่ยตอนนี้ได้มีการทำการสำรวจกันบ้างหรือยังครับแล้วก็มันมีโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงได้มากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆแล้วรอยเลื่อนที่สำรวจแล้วและมีโอกาสเกิดก็ยังมีอยู่ค่ะและที่ยังไม่ได้สำรวจนะคะก็มีอีกมากที่ยังไม่ได้ระบุแต่รอยเลื่อนที่จะมีพลังนะคะที่น่าจับตามีหลายตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอนรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์นะคะรอยเลื่อนแม่จันหรือแม้แต่รอยเลื่อนเจดีย์3องค์ซึ่งบางส่วนก็อยู่ในเขตเมืองทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
แม้ประเทศไทยจะไม่ได้อยู่บนแนวขอบแผ่นเปลือกโลกหลักเหมือนญี่ปุ่นหรืออินโดนีเซียแต่ว่ารอยเลื่อนมีพลังเหล่านี้ก็สามารถสร้างแผ่นดินไหวระดับปานกลางถึงรุนแรงได้โดยเฉพาะหากเกิดใกล้กับพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญแล้วก็ยังมีรอยเลื่อนอีกหลายแห่งที่กรมทรัพยากรธรณียังขาดงบประมาณสำรวจนะคะแม้ว่าจะของงบเกือบทุกปีนะคะแต่ว่าก็ถูกปฏิเสธไปนะคะในบางปีเนื่องจากว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณไปกับอย่างอื่นค่ะการทำงานร่วมกันนี้นะคะสามารถทำงานร่วมกันได้กับหลายหน่วยงานกว่าเราจะได้ข้อมูลมานะคะก่อนที่จะมีการสำรวจรอยเลื่อนเขาก็ทำงานทั้งเรื่องของกรมชลประทานกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าหน่วยงานทางด้านการไฟฟ้านะคะถ้าเกิดเหตุการณ์เมื่อไหร่เขาก็จะโคกันทันทีคุณลุงโลดคะรอยเลื่อนที่เล่าให้ฟังเขย่าเมืองที่ว่านี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเกิดแต่ถ้าเกิดในกรุงเทพมหานครอีกครั้งเนี่ยเราจะบอกได้ยังไงว่ามันจะเกิดอีกเมื่อไหร่ใช่ไหมคะแต่มีนักวิชาการนะคะเขาออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแผ่นดินไหวที่จะเขย่าเมืองเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้น10
ครับ
ปีครั้งนะวันนี้เลยจะมาเล่าให้คุณผู้ชมนะคะฟังค่ะว่าการเกิดเหตุรอยเลื่อนแต่ละอย่างนั้นมีความสำคัญอย่างไรและแผ่นดินไหวเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ จริงๆแล้วนะคะดิฉันจะเล่าให้ฟังแบบนี้ที่บอกคุณรุ่งโรจน์และคุณผู้ชมให้ฟังนะคะว่าเราเคยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเขย่าเมืองมาแล้วเริ่มมาตั้งแต่ปี 2526 คุณรุ่งโรจน์เห็นไหมคะ
ครับ
เราเกิดที่กาญจนบุรีขนาด 5.9 นะคะขนาดนี้รู้สึกสั่นไหวที่กรุงเทพมหานครด้วยเกิดหรือยังคะคุณรุ่งโรจน์
ครับ อ่า
ช่วงเวลานั้นอาจจะยังเนาะ
ยัง ยังฮะ
ถัดมานะคะ ในปี 2500 นะคะ 47 นะคะเราเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นนะคะที่เกาะเหนือเกาะสุมาตราขนาด 9.2 เหตุการณ์ครั้งนี้ใหญ่มากเนื่องจากว่ามีสึนามิเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เขย่าเมืองหลวงกรุงเทพรับรู้แรงสั่นสะเทือนนี้ได้แต่ว่าไม่หนักเท่ากับปัจจุบันนะคะ
ครับ
พอถัดจากนั้นมา 9 ปี 5 พฤษภาคมค่ะ 2557 พบว่าปรากฏการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายขนาด 6.3 นะคะ ขนาดแบบนี้กรุงเทพก็รับรู้ได้นะคะถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะมีโคมไฟแกว่งหน่อยนะคะและล่าสุดนี้ในช่วงของวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาหลายคนก็ตื่นตระหนกกันไม่น้อยเนื่องจากว่าเกิดขึ้นที่เมียนมาขนาด 8.2 นะคะแล้วก็พื้นที่กรุงเทพมหานครรู้สึกสั่นไหวคุณรุ่งโรจน์เห็นไหมคะแต่ละปีเนี่ยห่างกันนะคะ
ครับ
21 ปี 9 ปีและ 10 ปี ลองเป็น เครื่องหมาย question mark ดูสิคะว่าต่อจากนี้จะเกิดสักช่วงเวลาไหน
ครับทีนี้เรื่องของระดับแรงสั่นไหวเนี่ยฮะเราจะรู้สึกได้ขนาดไหนว่าเอ๊ะระดับนี้มันเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรสักอย่าง
จริงๆแล้วดิฉันมีข้อมูลนำมาฝากคุณผู้ชมและคุณรุ่งโรจน์นะคะเพราะว่าเวลาที่กรมอุตุเตือนทีเนี่ยหลายคนก็ออกข่าวและขนาด
ครับ อ่า
2 ขนาด 3 ขนาด 4 นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วบ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกเป็นขนาดนะคะ
อ่าเป็นริกเตอร์อะไรแบบนี้ ครับ
และถ้าเกิดว่าขนาดน้อยกว่า3นะคะส่วนใหญ่แล้วน้อยกว่า3เนี่ยนะคะประชาชนไม่ได้รู้สึกนะคะ
ครับ
ถ้าขนาดแผ่นดินไหวขนาดนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า3ถึง 3.9 นะคะจะพบว่านะคะแนวโน้มของคนที่อยู่ในบ้านจะรู้สึกเท่านั้นก็อาจจะไม่แรงมากส่วนใหญ่เกิดทางพื้นที่ทางภาคเหนือค่ะและที่4ถึง 4.9 ประชาชนจะรู้สึกได้เป็นส่วนใหญ่ค่ะแต่ถ้ามากขึ้นนะคะเป็นขนาด5ถึง 5.9 จะพบว่านะคะประชาชนจะรู้สึกนะคะและอาคารก็จะเกิดความเสียหายด้วยนะคะ
อืม อันนี้เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีเมื่อปี 2526
ใช่แล้วค่ะพอถัดมานะคะถ้าเป็นขนาด6ถึง 6.9 ประชาชนอาจจะแตกตื่นตกใจเกิดขึ้นเพราะปี 57 คุณรุ่งโรจน์
ครับ
ขนาด 6.3 เนี่ยทุกคนนะคะก็ตกใจไม่น้อย
ครับ
นะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ขนาด7ถึง 7.9 อาคารจะเสียหายเป็นอย่างมากค่ะเป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องของการกระทบนะคะกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาดูโครงสร้างค่ะเพราะว่ากรุงเทพมหานครอยู่ในพื้นที่เขตสูงใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนี่ยโครงสร้างจะเป็นอย่างไรนะคะจริงๆแล้วนะคะถ้าเกิดว่าแรงสั่นสะเทือนนะคะมีสั่นเล็กน้อยนะคะถ้าเกิดว่าข้างล่างเนี่ยมันเขย่าเพราะว่ากรุงเทพมหานครเป็นดินอ่อนด้วยนะคะผนังมีรอยร้าวเล็กน้อยแทบจะไม่มีเลยนะคะแต่ถ้าระดับสั่นปานกลางนะคะตามมาตรฐานของกรมอุตุระบุเนี่ยเขาก็บอกว่าผนังอาจจะมีรอยร้าวตามมุมประตูแล้วก็หน้าต่างนะคะด้านนักวิชาการจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็บอกว่าถ้ามันสั่นรุนแรงนะคะจะพบว่าผนังแตกร้าวแต่ไม่มีการยุบตัวนั่นเองอยากรู้ไหมคะว่ากรุงเทพมหานครรอบนี้เราสั่นแบบไหนมาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วนะคะ คลื่นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในรอบนี้เนี่ยเป็นคลื่นยาวไม่ใช่คลื่นสั้น เพราะว่าอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครกว่า
ครับ
1,000 กิโลเมตร
ก็คือเป็นปลายทางของแรงสั่นสะเทือนแล้วใช่ไหมฮะ
นะ ค่ะก็ถือว่าไกลนะคะสั่นขนาดนี้แต่ตึกสตง.ถล่มลงมาได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลไม่น้อยนะคะ
ครับ
อ่ะมาดูนะคะลักษณะของคลื่นสั้นนะคะถ้าเกิดคลื่นสั้นนะคะคลื่นสั้นเนี่ยไม่ใช่รอบนี้นะคะคลื่นสั้นเนี่ยอาคารสูงจะไหวนะคะอาคารเตี้ยเนี่ยจะไหวแรงรอบนี้อาคารเตี้ยไม่ไหวแรงนะคะแต่อาคารสูงนะคะจะไหวมันก็เลยเข้า
อืม ครับ
scope ของ concept นี้ค่ะ
ครับ
นั่นหมายความว่าแผ่นดินไหวรอบนี้เป็นแผ่นดินไหวคลื่นยาวนะคะอาคารสูงจะเกิดการสั่นพ้องทำให้โยกกว้างและนานประเด็นหนึ่งที่สำคัญหลายคนพูดกันมากเลยนะคะคุณผู้ชมว่าแนวโน้มต่อจากนี้ไปเนี่ยการเตือนภัยมันมีความสำคัญนะคะก็เลยอยากจะให้รู้ระบบของการเตือนภัยว่าต่อจากนี้ไปอนาคตการเตือนภัยไทยเขาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วในรอบที่ผ่านมากองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะคะก็มีระบบเรื่องของการเตือนภัยเหมือนกันค่ะจริงๆแล้วถ้าหากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นนะคะการเตือนภัยของไทยในรอบที่ผ่านมาก็คือเริ่มจะวิเคราะห์หาศูนย์กลางหลังจากนั้นก็ส่งต่อไปยังพื้นที่ของประชาชนนะคะเขาจะส่งต่อรายงานผ่าน SMS ผ่าน LINE ผ่าน Facebook ผ่านแอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์นะคะแต่ว่า Cell Broadcast อย่างที่บอกไปเป็นเรื่องใหม่ที่ไทยกำลังทำอยู่ในขณะนี้นะคะขณะเดียวกันอีกขาหนึ่งที่เขาทำทันทีนั่นก็คือการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นปภ.นะคะหรือสื่อมวลชนค่ะที่รับรู้ข้อมูลข่าวสารกระจายกันไปในตามพื้นที่อีกหลายส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นกรมอุทกศาสตร์สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติภาคเอกชนการท่องเที่ยวสนามบินแล้วก็มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากหลายคนพูดนะคะคุณรุ่งโรจน์ว่ารอบนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่มี Cell Broadcast แต่เราพัฒนาขึ้นแล้วนะด้านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็บอกด้วยว่าแผ่นดินไหวรอยเลื่อนสกายครั้งนี้ที่เกิดในเมียนมาถือว่าเป็นการเกิดในรอบ100 ปีนะคะเป็นแนวรอยเลื่อนยาวเกิดนอกประเทศแล้วก็จะมีขนาดที่ใหญ่หน่อยถ้าเกิดนอกประเทศในลักษณะแนวที่เป็นลักษณะนี้จะมีขนาด 8-9 ขณะที่ถ้าเป็นรอยเลื่อนอื่นๆที่เกิดในประเทศไทยก็จะเกิดอยู่ที่ประมาณ 6-7 เท่านั้นนะคะปัจจุบันนี้นะคะไทยมีเครื่องตรวจวัดมาตรฐานสากลที่สามารถแชร์กับข้อมูลต่างประเทศนะคะขณะเดียวกันค่ะก็มีการประกาศนะคะเหตุการณ์แผ่นดินไหวในรอบนี้ 10-15 นาทีเพราะว่าตอนนี้หลายคนถามกันเข้ามาว่าทำไมถึงช้าเนื่องจากว่าเราไม่มีเครื่องมือตรวจวัดนอกประเทศจำเป็นจะต้องรอข้อมูลจากประเทศอื่นๆเพื่อประเมินในขณะที่อนาคตภาครัฐก็พัฒนาเตรียมพร้อมในการเตรียมนำเอา Cell Broadcast มาใช้ค่ะ
เราจะประเมินเรื่องของความรุนแรงนะครับ ที่ผมเรียนว่า step 1คือขนาดสมมติในประเทศนะครับ ขนาด 4 จะมีแค่ information คือมีแต่ข้อมูลให้โชว์บนหน้าจอเฉยๆนะครับ ขนาด 5 จะมีเสียง เสียงเตือนปี๊บปี๊บนะครับขนาด6เนี่ยจะปี๊บยาวเลย ซึ่งประชาชนก็จะต้อง rescue แหละก็ต้องประพฤติตนให้ extreme ที่สุดในเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับ แล้วมองถึงแผ่นดินไหวนอกประเทศเราก็จะยกระดับของระดับของขนาดขึ้นไปอีกนะครับข้างนอกประเทศที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ขนาดเริ่มที่ขนาด 6 ก็มีแจ้งเตือนเฉยๆขนาด 7 เริ่มมีเสียง ขนาด8เนี่ยที่มันมี Impact ที่แผ่นดินไหวเชียงที่พม่าเนี่ยก็จะมีเสียงปี๊ดยาวเลยกรุงเทพมหานคร ก็จะได้รับตัว cell broadcast นะครับซึ่งการต่อตัวเนี้ยปภ.ก็ต้องไปทำลักษณะของให้ความรู้นะครับในพื้นที่มากขึ้นนะครับตัวนี้น่าจะสมบูรณ์ประมาณเดือนกรกฎาคม
พอเห็นข้อมูลที่คุณนิตยาเอามาฝากคุณผู้ชมว่ามันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้อีกคือคำนวณจากความถี่นะคือ10 ปีครั้งหนึ่งเนี่ยหลายคนตอนนี้น่าจะนั่งไม่ติดแล้วนะฮะว่าจริงๆแล้วตึกสูงที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ยจะยังมีความปลอดภัยโครงสร้างจะยังใช้ได้ไหมถ้าเกิดว่าเกิดเหตุในอนาคตขึ้นมาอีกนะครับ
จริงๆแล้วมีข้อมูลนะคะคุณรุ่งโรจน์คุณผู้ชมคะว่าตึกสูงนะคะในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครนะคะมีมากกว่า 11,000 แห่งเลยทีเดียวนะคะตึกสูงบวกอาคารนะคะแล้วก็มีการแบ่งประเภทออกเป็น 9 ชนิดค่ะแต่ที่ผ่านมาค่ะต้องบอกว่าในเรื่องของการตรวจสอบนั้นมีการตรวจสอบไปแล้วอยู่ประมาณ 5,000 ตึกนั่นเองค่ะรวมไปถึงตึกสูงด้วยก่อนหน้านี้นักวิชาการจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ผู้ที่อยู่ในแวดวงวิศวกรด้านอาคารเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันนะคะเสริมทักษะความรู้เรื่องนี้เพื่อจะแชร์กันว่าขาดช่องโหว่อะไรบ้าง ในงานเสวนาคืนความแข็งแรงอาคารเตรียมรับมือแผ่นดินไหวอนาคตมีการย้อนบทเรียนแผ่นดินไหวครั้งนี้ว่าสร้างจุดเปลี่ยนใหม่นะคะทางด้านของ ศาสตราจารย์วิชิตปานสุขผู้ช่วยอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในฐานะหัวหน้าสาขาวิศวกรรมโครงสร้างคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกด้วยว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ตึกสูงต่ำกว่า 8 ชั้นไม่ค่อยมีผลกระทบนะคะแต่ว่าอาคารสูงที่เกิน 8 ชั้นขึ้นไปจะได้รับผลกระทบเป็นส่วนใหญ่ที่มีทั้งร่องรอยความเสียหายบางส่วนโครงสร้างส่วนใหญ่รับมือได้ค่ะประเด็นที่จะต้องมองต่อนั้นก็คือเรื่องของการจะต้องเสริมความรู้ให้ผู้ที่จะเข้าไปซ่อมแซมนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ที่จะต้องเริ่มทำขณะที่ทีมวิศวกรสำรวจอาคารสูงรอบนี้ก็ยอมรับกันหลายคนเลยค่ะว่าต้องรีบสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน
กฎหมายที่เรามีเราออกแบบกันแผ่นดินไหวได้ค่อนข้างดีนะครับ เรามีหลุดไปบ้างอาจมีเกิดการถล่มแค่เพียงตึกเดียว แต่ที่เหลือเนี่ยค่อนข้างเป็นการทดสอบครั้งใหญ่แล้วว่าเราปลอดภัยนะครับ แต่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ยังแล้วแต่เลย แล้วแต่ผู้รับเหมา แล้วแต่ผู้รับจ้างว่าจะซ่อมแซมไปอย่างไร นะครับ โดยที่ยังไม่มีมาตรฐานชัดเจนว่า ลักษณะนี้ ต้องซ่อมแบบไหน ใครผู้รับผิดชอบ นะครับและสุดท้ายหลังจากการซ่อมแซมเนี่ยหน่วยงานราชการ จะเข้ามาตรวจสอบรับรองความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนอย่างไรอันนี้ก็ยังขาดอยู่
แผ่นดินไหวครั้งนี้ มีการเตรียมตัวไว้ก่อนเราถึงมีคู่มือการประเมินความเสียหายขั้นต้นนะครับงั้นทุกคนที่มีความ แตกตื่นตื่นตระหนกอยู่เนี่ยวิศวกรยังมีคู่มือตัวหนึ่งที่เอาไว้ดูนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยบทเรียนครั้งนี้อาจจะต้องนำไปใช้หลายๆเรื่องนะครับเช่นแนวทางการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับเราจะมีแผนการอพยพยังไงนะครับยังมีความสับสนว่าจะอยู่ในอาคารหรือว่าจะออกนอกอาคารอยู่เลยนะครับรวมถึงบทเรียนครั้งนี้อาจจะเป็น หัวข้อที่ทำให้ผู้ออกแบบหลายๆคนเนี่ยสามารถนำไปใช้ปรับปรุงการออกแบบ
ด้านผู้เชี่ยวชาญงานซ่อมโครงสร้างที่ออกแบบตึกสูง อย่างเช่นคอนโดขนาดใหญ่นะคะ อย่างคนนี้เนี่ยค่ะก็คือว่าเขาออกแบบตึกสูงในกรุงเทพมหานครกว่า100แห่งในเมืองหลวงแล้วนะคะ เขาบอกด้วยนะคะว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้เห็นว่าการออกแบบอาคารสูงอยู่ในมาตรฐาน แต่สิ่งที่จะต้องมองต่อไปข้างหน้าก็คือโครงสร้างหลักจะมีการออกแบบแม้จะมีการออกแบบกฎหมายรองรับนะคะในมาตรฐานที่ดีอยู่แล้ว แต่ก็มองว่าโครงสร้างรองอย่างเช่นผนังอิฐนะคะที่เป็นโครงสร้างฝ้าเพดานต่างๆเหล่านี้เนี่ย ต้องคิดต่อเพราะว่าเราควรมีนโยบายในเรื่องของการออกกฎหมายรองรับโครงสร้างรองเหมือนต่างประเทศบ้านเราไม่มีค่ะตอนนี้รูปแบบในลักษณะนี้น่าจะเกิดขึ้นค่ะ
เพื่อให้ตระหนักรู้นะครับว่าเราจะอยู่ยังไงกับแผ่นดินไหวต่อไป อนาคตเราต้องมีเครื่องตรวจสอบไหมอนาคตเราต้องมี การคำนวณหรือว่าการเซ็นรับรองที่ มีใบรับรองประกอบจากภาวิกรไหมซึ่งปัจจุบันได้มีใบรับรองจากภาวิกรประกอบด้วยถือว่าดีมากนะครับทำให้รู้ว่า ผู้ที่ออกแบบเนี่ยมีตัวตนจริงๆไม่หมดอายุผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เรื่องที่ดีนะครับต่อมาก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมา บูรณาการเรื่องของโค้ดต่างๆที่มันเกี่ยวข้องอีกนะครับเช่นตอนนี้มีปี 64 แล้ว อนาคตหลังจากแผ่นดินไหวมาอาจจะมีการทบทวนให้ขยับขึ้นมาเป็นปี 6 9 70 ต่อไปซึ่งก็ดีนะเพราะจากที่ปี 50 มาแล้วเป็น 61 แล้วก็เป็น 64 ล่าสุดเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆครับ
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครที่อยู่คอนโดนะคะอาคารสูงคล้ายๆกับคุณรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็อีกหลายคนนะคะที่ยังกังวลอยู่นะคะว่า อาคารสูงที่เราอยู่เนี่ยมันถูกตรวจสอบแล้วหรือไม่วันนี้มีชุดข้อมูลมาฝากเนี่ยค่ะคุณรุ่งโรจน์
อา อันนี้คือตรวจสอบได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณรุ่งโรจน์สามารถเข้าไปได้นะคะในเว็บไซต์นะคะซึ่งเป็นการแสดงอาคารสูงที่เห็น
ครับ
ไหมคะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะในจุดที่มันเป็นสีเข้มๆนะคะก็คือเป็นความหนาแน่นของตึกสูง
ครับ
คุณรุ่งโรจน์อยู่ที่เขตไหน
อย่างผมอยู่แถวแถวดินแดงฮะ
แถวดินแดง
ครับ
ย่านอนุสาวรีย์ชัย
ครับ
อ่ะลองมาดูนะคะว่าจุดที่คุณรุ่งโรจน์อยู่เนี่ยค่ะก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะนี้เลยคุณรุ่งโรจน์เห็นหรือยังคะว่าตัวเองอยู่โซนไหน แต่ว่าดิฉันจะบอกว่านะคะ การที่เราเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีบอกนะคะ อย่างเช่น สีเหลือง สีเขียว สีส้มนะคะ สถานะมันจะไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
อย่างเช่น ในกรณีที่มันเป็นแบบสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอาคารที่ใช้งานได้
ครับ
สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นอาคารที่ใช้ได้บางส่วน ส่วนสีส้มเนี่ยไม่ได้ขึ้นสถานะค่ะ
อย่างที่ผมเห็นมันเป็นสีส้มนะของผมอะ สีส้มนี่แปลว่าคือยังไม่มีข้อมูลถูกไหมฮะ
จริงๆ แล้วถ้ามันเป็นสีส้มแล้วกดเข้าไปเมื่อสักครู่นี้มันจะขึ้นสถานะแบบนี้เลยค่ะ Data ชุดนี้นะคะ มันเป็น Data ที่จะสามารถทำให้คนนะคะ สร้างความมั่นใจว่าตึกของตัวเองมีการตรวจส่งไปยังข้อมูลของภาครัฐหรือยัง แต่ใน Data ทั้งหมดนี้นะคะ จะพบว่าแนวโน้มนะคะของชุดข้อมูลที่ว่านี้มีประมาณ 4,096 ตึกนะคะ ที่ถือว่าเป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้กรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีความร่วมมือจากต่างประเทศด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เขาก็มีการประชุมกับนานาชาติเหมือนกันค่ะ ว่าการรับมือในภาวะวิกฤตกับแนวโน้มของสถานการณ์ภัยพิบัติเนี่ยจะเริ่มต้นทำอย่างไรหลังจากที่เขามีเหตุการณ์ตึกสตง.จากกรณีศึกษานี้ ต่อจากนี้ไปการรับมือทุกๆภัยจะต้องทำอย่างไรกันบ้างค่ะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมียนมาที่ผ่านมาแม้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวจะอยู่ห่างจากกรุงเทพกว่า 1,000 กิโลเมตร แต่ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ตึกถล่มในพื้นที่ก่อสร้าง เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายรุนแรงคล้ายกรณีเมืองใหญ่ อย่างโตเกียวแล้วก็โซลค่ะ แล้วก็มีการเตรียมผลักดันนะคะว่าอาจจะมีการสร้างศูนย์ฝึกกู้ภัยอาคารสูง เพื่อรับมือกับภัยพิบัติด้วย
ผมก็ไปคุยกับนักวิชาการเหมือนกันจากเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับคุณผู้ชม อาจารย์เนี่ยเปิดเผยว่าบทเรียนแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นเลยนะฮะว่าช่องว่างแล้วก็เรื่องของการเตรียมการรับมือเนี่ยอย่างเช่นก่อนเกิดเหตุเรามีกฎหมายควบคุมอาคารสำหรับแผ่นดินไหวมีการบริหารจัดการที่ดีบางเรื่องในขณะที่การแจ้งเตือนประชาชนแบบทันท่วงทีครับโดยเฉพาะแผนเฉพาะหน้าก่อนหลังระหว่างยังมีช่องว่างนะครับในส่วนนี้ ซึ่งในอนาคตครับก็ต้องสื่อสารข้อมูลความรู้ให้กว้างขวางรัฐเองก็ต้องเตรียมฉากทัศน์เพื่อรับมือกับอนาคตให้ได้เพราะว่าแผ่นดินไหวเขย่าเมืองครั้งนี้ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกครับ
อย่างแรกคือต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้กับสถานการณ์พวกนี้สองต้องสร้างความร่วมมือกันเหมือนเรื่องนี้เลยครับ coordination คือจัดการหน่วยงานหนึ่งขึ้นมาคือ ทุกเรื่องครับมันต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับฝ่ายที่ทำงานเรื่องก่อนกับฝ่ายที่ทำงานเรื่องหลังนะครับต้องมาช่วยกันก่อนก็คือคนวางแผนว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับหลังก็คือคนที่จะต้องไปเยียวยาดูแลรักษาเนี่ยต้องเข้ามาคุยช่วงระหว่างเราทำได้ดีแล้วนะครับมีรถดับเพลิงอะไรไปอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่ช่วงก่อนเนี่ยคือกลุ่มนี้ต้องเข้ามาจัดการเรื่องภัยพิบัติช่วยเหลือกันนะครับโดยที่เราคิดว่าส่วนสำคัญมากที่สุดคือแชร์ นะครับแชร์เรื่องของข้อมูล นะครับแชร์ความรู้นะครับได้ความรู้นะครับที่ชัดเจนแน่นอนแชร์อีกเรื่องหนึ่งคือแชร์เรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะครับคือไม่จำเป็นที่ทุกมหาลัยจะต้องติดตั้งเครื่องมือแบบเดียวกันหมดจริงๆแชร์เทคโนโลยีมีเครื่องเดียวที่จะสามารถบ่งบอกได้นะครับและก็สุดท้ายอาจจะต้องแชร์ staff
แผ่นดินไหวมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ และที่สำคัญประเทศไทยจะต้องไปต่อทั้งเรื่องของการแชร์ความรู้นะคะ การเตรียมพร้อมป้องกันตึกสูงอาคารมาตรฐานต่างๆ รวมถึงกฎหมายนะคะ อย่างเดียวเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้ากฎหมายรอบนี้เนี่ยถ้าทำให้มันมีมาตรฐานเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยเราก็น่าจะรับมือแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ได้อีกอนาคตค่ะ
ครับ ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตลอดทั้งรายการของเราไม่ได้มานำเสนอไว้ให้คุณผู้ชมตื่นตระหนกนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะฮะเรื่องของประสบการณ์อย่างที่นักวิชาการหลายๆท่านมีการนำเสนอมาก่อนหน้านี้นะฮะรวมถึงเรื่องของการสนับสนุนภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือว่าองค์ความรู้ต่างๆก็จะทำให้การรับมือการเตรียมความพร้อมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนหลังจากนี้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิตยามากๆนะครับ